สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมบ่าวเซกาพาเพลินนะครับผม ก็พาท่านผู้ฟังท่านผู้ชม มาที่ สำนักสงฆ์ วัด ถ้ำผาเจียนะครับผม ที่ วัดดงชมพูนะครับผม อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับผม เราก็อันนี้ที่ผม แผนรูปให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมดูอยู่นี่นะครับผมก็คือ ภูลังกานะครับผม ตีนเขาภูลังกานะครับผมที่ผมแผนหรือถ่ายรูปให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ดูอยู่นี่นะครับผม อันนี้อยู่ภายในเขตบริเวณวัด ถ้ำผาเจียนะครับผม เดี๋ยวเราจะ เข้าไปดูไปชม บรรณศาลา วัดถ้ำผาเจียแห่งนี้ ด้วยกันนะครับผมมาเรามาไปกันเลยนะครับผม เราก็ จะเดินไปที่ บรรณศาลาที่ วัดถ้ำผาเจียนะครับผมที่อยู่ในเขตบริเวณนี้นะครับผม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ อยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับผม ในเขตบึงโขงหลงนี้นะครับ ก็ได้กล่าวว่า พระยาสุวรรณนาคราช นะครับผม ได้สาป อือรือราชา ผู้เป็นเจ้าเมืองนะครับผม ที่อยู่ แต่ก่อนเป็นเมืองนะครับผม เป็นเมืองที่อยู่ในบึงโขงหลงนี้นะครับผม สาป อือลือราชาให้เป็น พระยานาคราชนะครับผม ถ้าพูดภาษาบ้านเราก็ ผีนะครับผม ผีนะครับผม เป็นผีแต่ว่า เรา ถือท่านว่าท่านเป็น พญานาคแล้วครับผมเป็นพวกกายทิพย์แล้วนะครับผม อันนี้ ศาลาที่ เราจะ เข้าไปในบรรณศาลาของวัดถ้ำผาเจียแห่งนี้นะครับผม สถานที่แห่งนี้หรือวัดแห่งนี้ตอนที่ผมเคย บวชนะครับผมที่ บวชเรียนเกณฑ์อันแล้วก็ได้ ธุดงค์สัญจร ผ่านมาแล้วก็ได้มาพัก บำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ณ วัดถ้ำผาเจียแห่งนี้นะครับผม เดี๋ยวนี้ก็มีแค่พระ รูปเดียวเองนะครับผมก็เข้าไปกราบสักการะท่านแล้วนะครับผมขอโอกาส พ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วนะครับผมขอ ถ่ายรูปนะครับขอลงคลิปวิดีโอ ให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับผมได้รับดูรับชมความสวยงามของวัดถ้ำผาเจีย หรือ รูปวิวทิวทัศน์ที่อยู่ในณสถานที่แห่งนี้นะครับผมก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะผู้ประพฤติปฏิบัติศีลธรรม ที่ดีงามนะครับผมอยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับผมที่ วัดถ้ำผาเจียแห่งนี้นะครับผม อันนี้คือพญานาคราช ที่สวยงามนะครับผม อันนี้คือ ก่อนจะเข้าไปในบรรณศาลาเราก็จะเห็นรูปของพญานาคราชนะครับผม มีตัวออก สีเขียวอ่อน ผสมสีทองนะครับผม อันนี้ สีเขียวแก่ ผสมสีทองนะครับผม แล้วก็มี ประดับ แก้ว ที่สร้อยพระศอนะครับผมเป็น บุษราคำสีเขียวนะครับผมหรือเป็น ลูกแก้วสีเขียวนะครับผมที่อยู่ในพระศอของพระยานาคราช องค์สีเขียวนี้นะครับผม องค์สี เขียว อ่อนแล้วก็สี ออกสีเขียวอ่อนออกทองนะครับผมก็จะ มีบุษราคำหรือ แก้วมณีนะครับหรือแก้วมุกดานะครับผม เป็นสีเหลืองนะครับผม สีเหลืองทองนะครับผม ที่ประดับ พระศอของพระยานาคราช ตนนี้นะครับผม อันนี้ก็คือ ภายใน ข้างหน้า ศาลาที่เราจะเข้าไป กราบสักการะบูชา พระพุทธรูปนะครับผมที่อยู่ภายในบรรณศาลาแห่งนี้นะครับผม พระยานาคราช สวยงามมากนะครับผมแล้วก็ดูแล้วก็ มีอำนาจนะครับผม มีความ <laughs> สยดสยองครับความน่ากลัวนะครับผมสำหรับผมก็ไม่ค่อย อันนี้เท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ เรามา เข้าไปรับดูรับชม ข้างภายในบรรณศาลา วัดถ้ำผาเจียแห่งนี้ด้วยกันนะครับผม มาเรามาเดินเข้าไปเลยนะครับผม อันนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับอันนี้ก็จะเห็นภูรังกานะครับผม อันนี้ก็จะเห็นภูรังกา ตรงสถานที่แห่งนี้ก็เหมือนแบบ จะเป็นทางเดินนะครับผมหรือ เป็นจุดที่ ชมวิวทิวทัศน์ก็ได้นะครับผมเพราะความสวยงามนะครับผม อันนี้ก็จะเห็น เป็น ก้อนเมฆ เหมือนฝนกำลังจะตกนะครับผม อันนี้เรา มาเข้าไปเลยนะครับผมว่าณสถานที่แห่งนี้ มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ผมดู รอบๆแล้วนะครับผม อยู่ที่ณสถานแห่งนี้นะครับผมณสถานที่ วัดถ้ำผาเจียแห่งนี้นะครับผม สังเกตดูต้นไม้แต่ละต้นนะครับผม ที่มีความตรง สวยงาม แล้วก็ ชวนขนลุกขนพองสยองเกล้านะครับผม เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆท่านผู้ฟังท่านผู้ชม คิดว่าเป็นต้นอะไรเอ่ย ต้นอะไรครับผม เดี๋ยวผมเฉลยให้นะครับผม ต้นนั้นคือ ต้นตะเคียนครับต้นไม้ตะเคียนครับ ต้นนางตะเคียนนะครับ นี่นะครับผมมีแต่ต้นตะเคียนนะครับผมอยู่ ใน รอบๆบริเวณบรรณศาลา วัดถ้ำผาเจียแห่งนี้นะครับผม อันนี้เราก็เห็นลักษณะ ต้นเป็นๆของต้น ตะเคียนนะครับผมหรือต้นนางตะเคียนนะครับผมที่ มีนางไม้สิงสถิตอยู่นะครับผม ที่อยู่ใน สถานที่ที่ แบบ ภูเขาเหล่ากานะครับผมสถานที่ลึกลับ ซับซ้อนอาทิเช่นที่อยู่ในวัด ถ้ำผาเจแห่งนี้นะครับผมก็เป็นวัดที่ มีความศักดิ์สิทธิ์ แต่ก่อนที่ผมเคยบวชเรียนเขียนอ่านแล้วผมก็เคยเดินธุดงค์สัญจรมาผมก็เคยมาพักอยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับผม เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปมากแล้วนะครับผมแต่ก่อนพญานาค อย่างนี้ก็ไม่มีนะครับผมแต่เดี๋ยวนี้มีแล้วนะครับผม มีพญานาคราชและก็มี รูปปั้น ต่างๆและก็สิ่งก่อสร้าง ขึ้นมาเยอะนะครับผม แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ยัง อยู่ในศีลกินในธรรมนะครับผมยังประพฤติปฏิบัติศีลธรรมอยู่นะครับผม ท่านก็ยังเป็นพระสุปฏิปันโนผู้ประพฤติดีประพฤติชอบนะครับผม คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผมก็ได้เข้าไปกราบ สักการะบูชาท่านแล้วนะครับผม ท่านก็เป็นพระที่มีอัธยาศัย ที่ดีนะครับผมก็ การทำนายทายทักของท่านก็ โอเคนะครับผม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ใช้ได้นะครับผมสุดยอดนะครับผม อันนี้ ผม แพนรูปให้ดูนี้คือผม ดู ที่สุดของ จากหัวมาจรดหางของพระยานาคราชนะครับผมสวยงามมากนะครับผม ข้างๆนี้ก็จะเป็น บ่อน้ำนะครับผม เป็นบ่อน้ำที่ ตกแต่งขึ้นนะครับผม อันนี้ก็จะมี พระยานาคราชนะครับผม อันนี้ก็จะมีรูปพระยานาคราช อันนี้ก็จะเป็นรูปพระนางเจ้าธรณีนะครับผม รูปพระนางเจ้าธรณีนะครับผม นี่ถือว่าสวยงามนะครับผม นี่ถือว่าสวยงามมากนะครับผมอันนี้คือ สำนักสงฆ์ วัด สำนักสงฆ์ ถำผาเจียนะครับผมยังไม่เป็นวัดนะครับผม ถ้าขึ้นชื่อว่า เป็นสำนักสงฆ์นี้คือไม่เป็นวัดนะครับผมยังเป็นที่พักสงฆ์อยู่นะครับผมยังไม่เป็นทางการนะครับผม อันนี้ก็ คือ จุด ชมวิวนะครับผมจะแพนให้ดูนะครับผมนี่ก็คือภูลังกานะครับผม ที่อยู่ ในเขตวัดถ้ำผาเจียนะครับผม สวยงามไหมครับผม นี่เราก็จะ เข้าไปในบรรณศาลานะครับผม เข้าไปบรรณศาลา เดี๋ยวผมจะ ลอดท้อง ของพญานาคนะครับผม ลอดท้องของพญานาคโอ้ขอให้ ข้าพเจ้าประสบแต่ความสุขความเจริญเนอะ นี่นะครับผม นี่ พอเดินมาก็ ชมเลยนะครับผมนี่คือต้นตะเคียนนะครับผม ต้นตะเคียนที่มีนางตะเคียนอาศัยอยู่ นะครับผม ผมคิดว่าคงจะมี นางไม้ที่สิงสถิตอยู่ในบริเวณนี้เยอะมากนะครับผม อันนี้คือต้นตะเคียนนะครับผม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็บอกว่าเป็นต้นตะเคียนนะครับผม นี่ครับผมมาเราก็ มาเข้าไปนะครับผม มาเข้าไปใน บรรณศาลานะครับผม นี่นะครับผมรูปนางเจ้าธรณีแล้วก็พญานาคราชนะครับ สวนหย่อมเป็นสวนหย่อมที่ มีพญานาคราชนะครับผม แล้วก็ <coughs> มี ต้นรู้สึกจะเป็นต้นผาจันไดนะครับผมต้นผาจันไดนะครับ ต้นผาจันไดนี่ก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับผม มีชาวบ้านเอาปลามาปล่อยนะครับผม เอาปลามาปล่อย และข้างบนนี้ก็จะเป็น ภูลังกานะครับผม ภูลังกาครับ ภูเขาที่สวยงามและก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับผม นี่เราก็ ตรงรอบ ก่อนจะเข้าไปในบรรดาศาลานี้ก็ มีสิ่งให้ ดูได้ชม อย่างมากนะครับผมน่าสนใจอย่างมากนะครับผม อันนี้ก็เป็น ใน ภายในบรรณศาลานะครับผม นี่แล้วก็ มีพญานาคสีเขียวนะครับผม นี่นะครับผม เขตนี้ก็จะเป็นพญานาคนามว่า สุวรรณนาคนะครับผมพญาสุวรรณนาคราชนะครับผม ที่ผมไปวัดไหน เข้าวันไหนก็จะเจอแต่นามของพญาสุวรรณนาคราชนะครับเขตนี้ เขตอะไรไปขึ้นไปอุดรก็จะเป็นพระยาศรีสุโธนาคราชนะครับผม ก็จะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ที่เขต บึงกาฬบึงโขงหลงนี้นะครับผม ก็จะมีพญาสุวรรณนาคราชนะครับที่กล่าวว่าได้สาปอือลือราชาให้เป็นพระยานาคราชนะครับผม อันนี้ก็คือพระยาสุวรรณนาคราชนะครับผมที่อยู่ในเขตบึงโขงหลงหรือเขตในภูลังกานี้นะครับผม รู้สึกว่าจะโด่งดังมากนะครับผม พระยาสุวรรณนาคราชนะครับผม อันนี้ก็ภายในบรรณศาลา ของวัดถ้ำผาเจียนะครับผม เราก็ เข้า มาในบรรณศาลาแล้วนะครับผม สวยงามมากนะครับผม ก็จะมี พระพุทธรูป ปางสมาธินะครับผม รู้สึกว่าปางสมาธิจะ มีอยู่3องค์นะครับผม แล้วก็ปางปฐมเทศนาองค์หนึ่งนะครับ แล้วก็ จะเป็นปางมารวิชัยนะครับเป็นพระ ประธานนะครับผม แล้วก็มีปางสมาธินาคปกนะครับผม แล้วก็มีรูปพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่น ภูริทัตโตนะครับพระอรหันตเจ้าแห่งยุคกรุงรัตนโกสินทร์นะครับผม อันนี้ก็คือรูป เหมือนหรือรูปหล่อของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับผม แล้วก็จะมี รูปเหมือนหรือ รูปหล่อนะครับผมของ หลวงปู่ฟั่นอาจาโลนะครับผม อันนี้เราก็ได้เข้ามาในมณศาลาแห่งนี้แล้วนะครับผมอันนี้ก็ จะเป็น รูปหล่อหรือ รูปเหมือนของ หลวงพ่อคูณนะครับ ปริสุทโธ วัดบ้านนาไร่นะครับผม เราก็ได้เข้ามาในมณศาลาแห่งนี้แล้วเราก็มากราบสักการะบูชา พระพุทธปฏิมาหรือพระพุทธรูป ไป ด้วยกันนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บุทเทปมาเดนะ ดวารตเยนะกตังสัพบังอัปปราทังขมัทุโนภันเต บุทเทปมาเดนะ ดวารตเยนะกตังสัพบังอัปปราทังขมัทุโนภันเต บุทเทปมาเดนะ ดวารตเยนะกตังสัพบังอัปปราทังขมัทุโนภันเต กราบ กราบ กราบนะครับผมแล้วก็ กราบนมัสการพระพุทธรูปแล้วนะครับผมก็ เราก็จะขอสมา พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผมเพราะว่าในช่วงเข้า วันเข้าพรรษานะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเถเรปมาเดนะดวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัทุโนภันเต มหาเถเรปมาเดนะ ดวารตเยนะกตังสัพบังอปราทังขมัทุโนภันเต มหาเถเรปมาเดนะ ดวารตเยนะกตังสัพบังอปราทังขมัทุโนภันเต สาธุสาธุข้าพุทธเจ้าขอ สักการะบูชา องค์พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นเจ้าแห่งมุนีนะครับผมแล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตแล้วก็ หลวงปู่ฟั่นอาจาโล หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับผม ก็ขอกราบ รูปเหมือนหรือตัวแทนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยนะครับผม ถ้า ผมได้ผิดพลาดประการใด ในสิ่งที่กระทำต่อหน้าและลับหลัง ไม่ดี ในที่ลับหูลับตา ก็ตามนะครับผมขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขออโหสิกรรม ไว้ให้ณสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับผม เราก็ มาดูรอบๆสถานที่แห่งนี้ดูนะครับผม เราก็เสร็จแล้วนะครับเราก็เสร็จแล้วนะครับผมก็ มา ดูนะครับผม เราก็ได้มาชม ดูภายในบรรณศาลา วัดถ้ำผาเจียแห่งนี้ครับผมสำนักสงฆ์ถ้ำผาเจียแห่งนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพา ดูรอบๆนะครับผม อันนี้ก็มีพญานาคราชนะครับผมทั้งสองข้างนะครับผม อันนี้ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป ดูตรงรูปที่มี เป็นรูปของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับผม ที่สวยงามมากครับผม แล้วก็ จะเป็น พระพุทธรูป ปางนาคปกนะครับผม ที่สวยงามนะครับผม ปางนาคปกนะครับผมอันนี้ นี่นะครับผม ก็ เรามาดู รูปนี้นะครับผมรู้สึกว่าจะเป็น ภาพ เกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับผม มี ตรัสรู้นะครับ แล้วก็ ตรัสรู้แล้วก็ มี ตอนเกิดนะครับผมก็ ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะครับผม นะครับผมนะนี่ครับใช่ละ มีประสูติ ตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานนะครับผม นี่รูปนี้ ก็สวยงามนะครับผม รู้สึกว่าจะเป็นผลงานของอาจารย์ จักรพันธ์หรือเปล่าไม่รู้นะครับผม รูปภาพนี้โด่งดังมากนะครับผมสวยงามมากนะครับผม นี่เราก็ จะไปดูไปชมข้างนั้นนะครับผม ว่า เป็นพระพุทธรูป ปางปฐมเทศนานะครับผม ปางปฐมเทศนานะครับผม ที่ ด้านนี้นะครับผม นี่คือรูปภายในมณศาลานะครับผม นี่นะครับผม ปางปฐมเทศนา นี่นะครับ สวยงามมากนะครับผม สวยงามมาก สวยงามมากนะครับผม ปางปฐมเทศนานะครับผม สุดท้ายนี้อย่างไร ผมก็ขอให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นคลิป และกำลังใจต่อไปในคลิปข้างหน้าด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ